คุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
พี่เหรอคะจริงๆจริงๆพี่จิ๊กก็คือเป็นนางฟ้าคนแรกละกันแล้วก็ณณปัจจุบันนี้นะคะก็รู้สึกว่าเป็นเป็นงานที่เราต้องดำเนินการต่อละกันเขาเรียกว่ามีภารกิจต่อ รู้สึกว่า เหมือนความรู้สึกเห็นโฆษณา Starwell มาตลอดนะคะก็รู้สึกว่า Starwell เนี่ยมีนางฟ้า Starwell แล้วก็เห็นมาตลอดว่าอุ้ยนางฟ้า Starwell ค่ะแล้วก็ดูมาตลอดแล้วก็จริงๆเราก็พูดด้วยความจริงเลยก็ใช้เตาแก๊สอยู่ที่บ้านคือคือเราเห็นเห็นภาพของ Starwell มาตลอดคู่ครัวคู่คุณอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนแบบภาพที่เราเห็นแล้วก็ได้ยินมาตลอดนางฟ้า Starwell มาเป็นเรา วันนี้ต้องขอบคุณที่ Starwell ต้อนรับให้กี้ได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า Family คนล่าสุดนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เขาเรียกว่าเราก็จะเป็นนางฟ้า Starwell ที่มอบแต่ความสุขแล้วก็เอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่คู่ครัวคู่คุณไปแบบนี้อีกค่ะจริงๆจริงๆพี่จิ๊กก็คือเป็นนางฟ้าคนแรกละกันแล้วก็ณณปัจจุบันนี้นะคะก็รู้สึกว่าเป็นเป็นงานที่เราต้องดำเนินการต่อละกันเขาเรียกว่ามีภารกิจต่อเป็น
ในบทบาทในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยตอบโจทย์กับคนทุกเพศทุกวัยครับ
บัตรแบบ ใช่
ถามท่านดรครับทำไมถึงเลือกพิงกี้มาเป็น ambassador ครับ
อ่าอันดับแรกคือผมเห็นน้องพิงกี้ตั้งแต่เป็นเด็กเป็นดาราเด็กดาวพระศุกร์ผมก็ดูตอนนั้นผมก็ยังเป็นเป็นหนุ่มอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยถ้าไม่มีมาตรฐานในการทำงานนะครับน้องคงไม่เป็นดาราอยู่คู่คนไทยแล้วก็หลายๆช่องมายาวนานขนาดนี้แล้วก็สิ่งที่สามต้องบอกว่าที่บ้านน้องใช้สินค้าสตาร์เวลก่อนนะฮะนี่คือความประทับใจเลยนะครับแล้วก็เรามีโอกาสได้ร่วมงานกันน้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากถ้าไม่เสร็จงานไม่จับโทรศัพท์เลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากกับทุกๆคนแล้วเป็นคนต้องบอกว่าช่วยเราคิดในงานด้วยต้องบอกว่าเราทำงานร่วมกับน้องพิงกี้แล้วมีความสุขครับคือเป็นคนที่ เอางานมาก่อน แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงไม่เยอะครับสรุปง่ายๆครับประมาณนี้ครับเลยเลือกน้องพิงกี้ครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือน้องครบรถนะฮะคำว่าครบรถคืออะไรแสดงก็ได้ร้องเพลงก็ได้นะครับแล้วก็เต้นก็ได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็เราทำงานด้วยแล้วมีความสุขครับ
ค่ะ
อ่าต้องบอกอย่างนี้ครับอ่าสัญญาเนี่ยมีไหมผมว่าสัญญาใจสำคัญกว่าสัญญาอย่างอื่นครับ
อันนี้เห็นบอกว่าพิงกี้แบบว่าฟาดค่าตัวกันแปดหลัก
โอ้โห
ในงานครั้งนี้
ในงานนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในพรีเซนเตอร์ของ Starwell
โอ้โหแปดหลักไม่ถึงครับ
อ่า
น่าจะหนึ่งหลักมั้งครับ
<laughs> แต่ long term ระยะยาวค่ะระยะ
เออ
อ่า
ยาว